ไว้ สวัสดีค่ะคุณนา วันนี้พา
กินเช้า
สาวๆมาทานข้าวนะคะ
ของก็หลายหลายงงหมดเลย
ก็หลายๆยายนาค ถ่ายวิดีโอ
สั่งดื่มสั่งดื่ม
นี่เจ้าภาพนะคะ นี่เจ้าภาพเลี้ยง เจ้าภาพมาจากอังกฤษ ป้าสีแหมเบียร์
คุ้มอยู่นะ
เหนือ
ตอนแรกๆไปก็ไปเจลซี่ไง
อะไรเจอซี่
ก็เกาะเจลซี่ไง
อะโซ
เข้าใจเจลซี่ไหม
เจอสิ
พอไปเจลซี่เสร็จก็ไปเกินซี่ ไปเจลซี่แล้วก็ไปเกินซี่
เกิน
จังไดอีก
มันเกิน
มันเกินสี
มันเกินสี่แล้ว แล้วก็ไปเกินสี่ค่ะ
เกินสี
แล้วก็เสร็จก็ไปสาก
ไม่ทราบ
แล้วก็ไปสากมีกอสาก
เอ้า
มีเฮิม
ไม่มีเออ
มีโอนดนีด้วยนะ
เออ ฮัลโหลนะ
ก็จะสลับไปจ่ายเงิน
ถ้าคุณน้าไปตักนี่ มาน้าจะเอาอะไร
กินแล้ว เฮียลูก
คุณน้ามาทางนี้ย้อนสอนเหรอ
โอเคไปทางนู้นก็ได้
นอนย้อนสอน
ไปทีละนิดอู้มีซาลาเปาด้วยนะแล้วส่งให้ด้วยนะอย่าให้อลิสดู
นะมา ไม่
มีซาลาเปาด้วย
จะ ครับอันนี้คัสเหรอเนอะ
คุณนะจะเอานี้ อันนี้มันเป็นแฮมใช่ไหม
แฮมเออ
เอาทีละอย่าง
มา อันนี้เรียบเหรอ
อันนี้
อันนี้
อะไรนี่
หมู
spare rib
อืม
ภาษาอังกฤษ spare rib เอา take two โอเค
เดี๋ยวจะเอาให้แม่ตัก <laughs> เอาไปส่งให้ลูกสาว
อันนี้อันนึง
นี่คนตักอาหารนะ
จ้า
เอาไปฝากลูกสาว
นี่เป็ดเหรออันนี้ไก่
อันนี้เป็ดเหรอเอออันนั้นไก่นั้นเป็ดนะใช่จ้ะ
อันนี้ไก่ ใช่ไหม ยายเอาแต่เป็ด
อืม
เอาสองชิ้น
วันนี้ไม่มีกุ้งไม่มีหอยเลยอ่ะ
กลางคืนเขามี
อ๋อ
กลางคืนเขามีญาติ
อืม
เห็นลุงแฟรงค์บอกอย่างนั้น
ใช่ เนี่ย
โอเค ได้แค่นี้กินพริกหน่อยกินพริกหน่อย
นี่อะไร
แต่ถ่ายรูปไม่ใช่ได้กินเว้ย
เออ
เอาแต่ถ่ายรูปมันก็ไม่ได้กิน
เออ ตักเอา <laughs>
ใส่ตรงนี้ใส่ตรงไหนไม่รู้แหละที่ใส่เป็ด
ปลา อันนั้นอะไรนะคุณนะ คุณน้ารอดอย่างเดียวใช่ไหม
มีแกงเขียวแกง
นี่นะไปฝั่งนู้นก็มีคุณนะ อันนี้ข้าว จับนี่ข้าว
เอาข้าวโอ้
นี่ข้าวอยู่นี่
เอานิดนึงก็ได้
เอา
น่าตักให้ไหม
มานิดนึง กินข้าวเยอะ
เหรอ
มันไม่เห็นมีช้อนเลย
ตอนเรา เออคุณน้าลืมช้อน
เนี่ยตับคุณน้าตับอร่อยคุณน้ามาเผื่อเนาะ ได้อัน นี่ตับอร่อย
เอาตับเนาะ
มีตับอันนั้นมีเป็ดตุ๋นนะอันนั้นเป็ดตุ๋นนะใช่ไหม
นี่ไม่เอาอันนี้ไม่เอามันหวาน อันนี้เผ็ด
โอ้นี่มีแคนการูด้วยคุณยายนะ
ไหนมีแกงกะลูด้วยเหรอ นี่เหรอแกงกะลู
ไม่ใช่ <laughs> The Schwein นี่
นี่อะไร
อันนี้หมู
เอาไหมเอาให้
บัว
I try one
นาย
Try everything นะ
เอาเห็ดเอาเห็ดเอาเห็ด ชอบกินเห็ด
อันไหนจ๊ะเผ็ด
ใช่ไหม ไม่ต้องเยอะนะจังเกะ
แค่นี้เหรอ
จ้ะ พอแล้วพอแล้ว
อ้าวนี่ให้คุณน้า
เอา <laughs> ไม่เอาค่ะกินไม่ได้ค่ะ
เอาถั่วไหมคะ เอาไหมถั่วอร่อย
โทรกินบ่ได้ จะชี้เลย อันนี้ก็เอานะ สาหร่าย นี่นะคะมีสาหร่าย มีผักมีอะไร ขนมด้วยนะ มีไอศครีม มีขนมน่าทานด้วย นี่ขนมนะคะโอ้โหน่าทานมาก โดนัท ผลไม้นะคะผลไม้
ที่อันนี้ก็ชอบใส่หลายกิน
นี่ร้านจีนนะคะ ฮะ
นั่นแหละไม่ใช่พวกอะไรที่ ฮะ เออ
ที่มันเผื่อสื่อมันบ่มีมันมีเอมันบ่ลำโพงสิมันบ่ขึ้นเจ
เอามาให้ใส่ใช่ไหม
ไม่ใช่มีโทรได้ไหมได้ถูกขอเบอร์ดูไหม
นะ
เออ
จ้ะ
I do well. I have fruit. ได้เสือต้นได้เสือสามโต้
มางวดนี้ใช่ไหม โอ้ยขนไปแล้วก็ขนมา
ใกล้ๆบ้านยายดาวเลย
เนี่ย